สวัสดีครับ สวัสดีลูกทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นะครับ วันนี้เราจะขึ้นในหัวข้อที่2นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการวัดปริมาตรแล้วก็ความจุเป็นลิตรแล้วก็เป็นมิลลิลิตรนะครับ เมื่อวานเราเรียนไปเฉพาะในเรื่องของที่เป็นมิลลิลิตรนะครับ วันนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือหน่วยที่เป็นลิตรแล้วก็มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ ไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ จุดประสงค์นะครับลูกๆจะต้องบอกแล้วก็วัดปริมาตรนะครับ และความจุเป็นลิตรแล้วก็เป็นมิลลิลิตรได้นะครับ การบอกนะครับปริมาตรของเหลวนะครับ และความจุของภาชนะนะครับ อาจบอกเป็นลิตรและมิลลิลิตรนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างที่1นะครับเขาบอกว่าอะไรครับ น้ำในเหยือกนะครับ มีปริมาตรนะครับเท่าไหร่นะครับ และเหยือกนะครับมีความจุเท่าไหร่นะครับ เหยือกตัวนี้คือเหยือกตัวนี้นั่นเอง นะครับ มีปริมาตรเท่าไหร่นะครับ พอเนื่องจากอะไรครับ เทน้ำนะครับใส่ลงไปในเป็นครับถ้วยตวงแล้วปรากฏว่าได้เป็น2ถ้วยตวงนะครับถ้วยตวงแรกนะครับมีขนาดเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะครับหรือจะมีค่าเท่ากับ 1 ลิตรนั่นเองนะครับ 1,000 มิลลิลิตรมีค่าเท่ากับ 1 ลิตร หรือ 1 ลิตรมีค่าเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะครับส่วนไหมครับถ้วยที่ 2 มีปริมาตรเท่าไหร่ครับถ้าจะอ่านจากค่านะครับสิ่งที่มาสเตอร์สอนไปเมื่อวานนั่นก็คือประมาณเท่าไหร่ครับ350 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับสรุปได้ 2 อย่างก็คือได้ 1 ลิตรกับ 350 มิลลิลิตรนะครับสรุปก็คือน้ำเต็มเหยือกนะครับมีปริมาตรเท่ากับ 1 ลิตรกับ 350 มิลลิลิตรหรือ 1 ลิตรกับ 350 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับเหยือกมีความจุเท่ากับ 1 ลิตรกับ 350 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับไปดูตัวอย่างที่2นะครับตวงน้ำส้มนะครับมาเชื่อตวงน้ำส้มนะครับได้เป็นเท่าไหร่ครับ2ถ้วยตวงเหมือนกันถ้วยตวงแรกมีขนาดเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรหรือ 1 ลิตรนั่นเองนะครับส่วนถ้วยตวงที่ 2 ก็มีเท่าไหร่ครับปริมาณก็คือ 450 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยน้ำส้มในเหยือกนะครับมีปริมาตรเท่ากับ 1 ลิตรกับ 45 มิลลิลิตรนั่นเอง นะครับไปดูต่อในสไลด์ถัดไปนะครับตัวนี้มาซื้อตวงน้ำนะครับปรากฏว่าตวงน้ำได้เป็นไงครับได้ 4 ถ้วยตวงถ้วยตวงที่ 1 ถ้วยตวงที่ 2 และถ้วยตวงที่ 3 แล้วก็ถ้วยตวงที่ 4 ถ้วยตวงที่ 1 ถ้วยตวงที่ 2 แล้วก็ถ้วยตวงที่ 3 นี่มีถ้วยตวงขนาดละ 1 ลิตรนะครับก็คือ 1,000 มิลลิลิตรก็คือ 1 ลิตรนับเป็นเท่าไหร่ครับ1 ลิตร 2 ลิตร แล้วก็ 3 ลิตรนั่นเองเป็น 3 ลิตรกันอีกเท่าไหร่ครับทีนี้นะครับน้ำทีนี้ก็คือถึงแค่ขีดตรงนี้นะครับซึ่งมีปริมาตรเท่ากับ 50 มิลลิลิตรนั่นเองสรุปข้อนี้นะครับมีปริมาตรน้ำเท่ากับ 3 ลิตรกับ 50 มิลลิลิตรนั่นเอง นะครับอันนี้จะเป็นหลักการนะครับในการดูประมาณแบบนี้เนาะให้ลูกๆเนี่ยนำแต่ละเป็นครับถ้วยตวงเนี่ยมาบวกกันก็จะได้เท่ากับปริมาตรของสิ่งที่โจทย์ต้องการดูทราบนั่นเองนะครับไปดูแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 114 ครับ ไปดูข้อที่1นะครับ ปริมาตรนะครับการอ่านปริมาตรเป็นลิตรและมิลลิลิตรแล้วก็เติมคำตอบลงไปนะครับทีนี้วิธีการตอบนะครับมาสเตอร์บอกแล้วว่าเป็นครับ1ถ้วยตวงได้เท่าไหร่เขียนตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็ให้นำเนี่ยถ้วยตวงทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันก็จะได้ปริมาตรทั้งหมดออกมานะครับถ้วยตวงที่1นะครับสังเกตเห็นว่ามันเป็นไงครับเต็มถ้วยตวงพอดีนะครับซึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีปริมาตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะครับดังนั้นข้อนี้ก็คือ ตอบเท่าไหร่ครับข้อนี้ก็คือ 1,000 ลิตรก็คือ 1 ลิตรนั่นเองนะครับข้อนี้คือ 1 ลิตรเนาะเขียนไว้ก่อน 1 ลิตร นะครับ1ลิตรนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นไงครับอันที่2นะครับมีปริมาตรเท่ากับ500ตัวนี้มี500นะครับแล้วก็เป็นไงครับรูปถัดมาตัวนี้นะครับ ถ้วยตวงอีกถ้วยหนึ่งก็คือมีปริมาตรเท่ากับ100มิลลิลิตรนั่นเองนะครับก็คือให้นำ500กับ100เนี่ยมาบวกกันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ600มิลลิลิตรนั่นเองนะครับสรุปนะครับปริมาตรของข้อที่1ก็คือมีน้ำเท่ากับเท่าไหร่ครับ1ลิตรน้ำเสื้อเขียนย่อนะครับ1ลิตรกับ600มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ1ลิตรกับ600มิลลิลิตรนะครับนั่นคือคำตอบของข้อที่1นะครับทีนี้ในข้อที่2แล้วก็ข้อที่3ข้อที่4เนี่ยก็ให้ลูกๆนะครับกลับไปทำด้วยตนเองนะครับเนื่องจากมันไม่ได้ยากนะครับลูกๆแค่เขียนลงไปว่าเป็นครับแต่ละตัวเนี่ยมีปริมาตรเท่าไหร่แล้วก็นำมาบวกกันนะครับก็จะได้คำตอบออกมานั่นเองนะครับไปดูต่อในหน้าที่115ครับ หน้าที่115เนี่ยก็เป็นครับก็จะทำในลักษณะเหมือนกันนะครับนั่นก็คือให้ลูกๆเนี่ยอ่านค่าคำตอบลงไปนะครับในข้อนี้เนี่ยมาสเตอร์จะยกตัวอย่างข้อที่2ละกันนะครับหน้านี้มีทั้งหมดแค่3หน้าเองนะครับซึ่งง่ายมากนะครับสำหรับลูกๆเนาะ นะครับข้อที่2เนี่ยเป็นยังไงครับเขาบอกว่าอะไรครับน้ำนะครับน้ำมันเต็มแกลลอนมีปริมาตรเท่าไหร่นะครับตัวนี้จะเป็นน้ำมัน1แกลลอนนะครับน้ำมัน1แกลลอนเป็นไงครับ เติมลงไปนะครับเป็นไงครับก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับเติมลงไปในตัวนี้นะครับเห็นไหมใส่ถ้วยตวงได้1ถ้วยตวง2ถ้วยตวงแล้วก็3ถ้วยตวงนะครับ1ถ้วยตวงนะครับมีปริมาตรเท่าไหร่ครับถ้วยตวงที่1มีปริมาตรเท่ากับ1ลิตรนะครับถ้วยที่1มีปริมาตร1ลิตรถ้วยตวงที่2มีปริมาตร1ลิตรแล้วก็ถ้วยตวงที่3มีปริมาตรเท่าไหร่ครับ มีปริมาตรเท่ากับ800มิลลิลิตร นะครับ800 ml นะครับตัวนี้เป็น 1L ตัวนี้เป็น 1L นะครับก็นำลิตรกับลิตรมาบวกกันก็จะกลายเป็น2ลิตรนั่นเองนะครับนั่นก็คือ2ลิตรหรือรอจุดนะครับกับเท่าไหร่ครับ2ลิตรกับเท่าไหร่เอ่ย800อะไรครับ2ลิตรกับ800มิลลิลิตรนะครับ800 มลแล้วก็จุดนะครับหรืออะไรครับแกลลอนนี้มีความจุเท่ากับก็คือ 2 ลิตรนะครับกับ 800 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับสำหรับข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3กับข้อที่1เนี่ยให้ลูกกลับไปทำด้วยตัวเองนะครับแค่เติมตัวเลขลงไปนะครับไม่ได้ยากนะครับไม่เกินความสามารถของลูกอยู่แล้วนะครับไปดูต่อในสไลด์ถัดไปนะครับในหน้าที่116ครับในหน้านี้เนี่ยเขาจะให้ลูกๆเนี่ยครับระบายสีลงไปนะครับตามอะไรครับตามปริมาตรในสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับเขาบอกว่าข้อที่1นะครับน้ำเต็มเหยือกนะครับ เป็นไงเอ่ยเหยือกนี้มีความจุน้ำเท่ากับ3ลิตรกับ500มิลลิลิตรแสดงว่าลูกต้องระบายอะไรครับระบายทั้งหมดเนี่ย3ลิตรซึ่งเป็นครับ1ถ้วยตวงเนี่ยมีปริมาตรเท่ากับ1ลิตรแสดงว่าต้องระบายถึง3ถ้วยตวงนะครับแล้วก็เศษอีกอันหนึ่งก็คือระบายแค่เท่าไหร่ครับ500มิลลิลิตรนั่นเองนะครับก็จะต้องเลือกขนาดถ้วยตวงด้วยนะครับในการเติมน้ำลงไปนะครับในที่นี้นะครับมาสเตอร์จะ ระบายนะครับมาสเตอร์จะ ใส่น้ำลงไปนะครับ น้ำของมาสเตอร์ ทีนี้มาสเตอร์ก็จะใส่น้ำลงไป ข้อที่1นะครับน้ำของมาสเตอร์ก็คือ 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1ลิตรเองนะครับมาสเตอร์ก็ระบายลงไป น้ำของมาสเตอร์1ลิตรนะครับ ลูกมีสีก็ลูกก็ต้องระบายสีลงไปนะครับให้มันสวยงาม นะครับน้ำ1ลิตรเติมเข้าไปนะครับถัดมาเติมไปอีก1ลิตรครับเนื่องจากน้ำทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับใช้ถึง3ลิตรด้วยกัน นะครับ นะครับแล้วก็อันที่3นะครับก็ใช้ปริมาตรเท่ากับ3ลิตรเช่นเดียวกัน นะครับระบายไปอีกเหมือนกันนะครับมีสีก็ระบายสีลงไป นะครับแล้วก็เหลือเศษอีกเท่าไหร่ครับเหลือเศษอยู่อีก500มิลลิลิตรนั่นเองนะครับระบายไปครับถ้วยตวงนี้ก็ได้นะครับแค่500หรือระบายถ้วยตวงนี้ก็ได้นะครับแต่เรามาเซอร์ระบายถ้วยตวงนี้ดีกว่านะครับเนื่องจากมันเต็มพอดีเนาะ นะครับถ้วยตวงนี้ก็มีปริมาตรเท่ากับ500มิลลิลิตรเช่นเดียวกัน นะครับ สรุปนะครับข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ3ลิตรกับ500มิลลิลิตรระบายสีลงไปอย่างถูกต้องแล้วก็สวยงามนั่นเองนะครับส่วนข้อที่2เนี่ยให้ลูกไประบายสีด้วยตนเองนะครับไม่ได้ยากนะครับทีนี้ไปดูหน้าสุดท้ายของวันนี้นะครับหน้านี้จะเป็นการเลือกไปครับถ้วยตวงที่เหมาะสมนะครับแต่ละข้อเนี่ยเลือกได้มากกว่า1ถ้วยตวงนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำเนี่ยมาสเตอร์ให้ลูกๆนะเขียนกำกับไว้ก่อนนะครับให้ใช้แทนสัญลักษณ์ว่าเป็นครับรูปนี้นะครับใช้สัญลักษณ์แทนเป็นหมายเลข1รูปนี้เป็นหมายเลข2 รูปนี้เป็นหมายเลข 3นะครับ แล้วก็รูปสุดท้ายเป็นหมายเลข 4นะครับ มีอยู่ 4 รูปนะครับ ดังนั้นนะครับในการตอบเนี่ยเป็นครับ ก็ให้ลูกแค่เติมแค่ตัวเลขเข้าไปนะครับ เป็นหมายเลข 1 2 3 หรือ 4 นะครับ ไม่ต้องเขียนอะไรครับ ข้อความด้านล่างนะครับ ว่าถ้วยตวงเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้วยตวงมีทั้งหมดมี 4 ขนาดนะครับ ขนาดที่ 1 ก็คือถ้วยตวงที่มีขนาดเท่ากับ 100 มิลลิลิตรนะครับ ที่2ก็คือถ้วยตวงขนาด 25 มิลลิลิตร choice ที่ 3 ก็มีถ้วยตวงขนาด 1 ลิตรนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะมีถ้วยตวงขนาด 500 มิลลิลิตรนั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ก็บอกว่าน้ำส้มนะครับ ปริมาตรเท่ากับ 170 มิลลิลิตร ควรเลือกใช้นะครับอะไรเป็นเครื่องตวงนะครับ มีอยู่ 4 หมายเลขนะครับ 1 ข้อตอบได้มากกว่า 1 หมายเลขนะครับ ดังนั้นข้อที่ 1 น้ำส้มเป็นครับ170 มิลลิลิตรนะครับ สามารถใช้ตัวไหนตวงได้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ต้องเป็นไงครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ทีเดียวแล้วได้ทั้งหมดนะครับ อาจจะสามารถหลาย ๆ ครั้งได้ แต่ไม่เกินสัก 2-3 ครั้งนะครับ ดังนั้นในตัวที่เหมาะสมที่สุดนะครับ นั่นก็คือมาใช้หมายเลข 1 นะครับ ถ้าใช้หมายเลข 1 ก็คือใช้วิธีการตวง 2 ครั้งนะครับ หรืออะไรครับ หรือหมายเลข 4นะครับมาเริ่มใช้หมายเลข 1 กับหมายเลข 4 นะครับ ส่วนหมายเลข 2 กับหมายเลข3เนี่ยเนื่องจากหมายเลข2เนี่ยมันน้อยเกินไปนะครับมาสเตอร์ก็ไม่ใช้ ส่วนหมายเลข 3 ก็เป็นครับ มันค่อนข้างมากเกินไปเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ อาจใช้แค่ 1 กับ 4 ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่อาจจะตอบหมายเลข 3 ลงไปด้วยก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ ดูว่าลูกๆเนี่ยเลือกใช้ เครื่องตวงไหนที่เหมาะสมมากกว่านะครับ อย่างข้อที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ เครื่องตวงเป็นครับโอเลี้ยงที่มีปริมาตร 800 มิลลิลิตรควรใช้อะไรครับ ก็มีแค่อะไรครับ มีแค่ choice ที่ 3 เนาะที่เหมาะสมนะครับ ถามว่า choice ที่ 4 ได้ด้วยไหม ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ 500ไปเขาก็ตวง 2 ครั้งนั่นเองนะครับ choice ที่ 4 ก็โอเคอ่ะก็ใส่ choice ที่ 4 ลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนน้ำชานะครับ น้ำชานะครับ เราจะไหมครับ ดื่มน้ำชา 420 มิลลิลิตรคุณเลือกใช้อะไรครับ น้ำชานะครับ ก็ต้องเลือกใช้อะไรเอ่ย 420 ก็ควรเลือกใช้หมายเลขอะไรครับ หมายเลข 4 ก็ได้นะครับ หมายเลข 4 ก็ได้นะครับ หรืออะไรครับ หรือเป็นหมายเลข 1 หรือหมายเลข 3 นะครับ อันนี้มาซื้อใส่เป็นหมายเลข 3 แล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ลูกๆนะครับ กลับไปเติมด้วยตนเองนะครับ ว่าเราจะใช้เครื่องตวงเนี่ยหมายเลขอะไรนะครับ ในการตวงสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ เราก็จะได้คำตอบมานั่นเองนะครับ การบ้านวันนี้ก็มีทั้งหมด 4 หน้าด้วยกันนะครับ ดังนั้นก็ให้ลูกนะครับ กลับไปทำด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ส่งมาเซอร์ในวันถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ